เจโพดำครับ1 2 3ปล่อยครับเจโพดำ มาเมดาเพชรเป็นไปรวมเรื่องของครับอตกปานซ้ายครับ โอ้ยขนาดไหนเอาเปลงแล้วครับผู้ใหญ่เสาครับเวลา327วินาทีครับผู้ใหญ่เสา240ผ่านไปครับ ของปานซ้าย ปานนั้นคือว่าบอพี่แห้งหละอาจารย์คือว่าไข่จะได้ลากไฟมาขึ้นสูงแต่จำ
สายพิน
เอากีฟ้า
สายพิน
มีจริง
ไม่ได้เล่นเลยลูกหลานไปน้ำเด้อ เรียมาหันซอด
ลากซอดออกมาครับเจโพดำ ยอดคอทำงานทันทีเลยเด้อ
ผมไปน้ำเด้อผมบอกเด้อ
240 บาทครับฝั่งซ้ายครับมาอยู่ ช่องเขียวๆเด้อใกล้ๆครับ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ควันปล่อยมานะครับ หางเงินเริ่มเบนเริ่มมั่งแล้วของเจโพธิ์ดำ
คือยังของเจ้า
เนียนกิ๊ก
บั้งที่สองเหรอ
นะ
เนียนกิ๊ก
70ไปอยู่ครับฝั่งซ้ายครับ70อยู่
พอซ้ำอยู่แล้ว
อากาศถือว่าซอยได้มากๆกันนะครับ
มัน ลอยไปเรื่อยเนาะ
โอ้ย นอนมากครับหลากมากครับควันปิดออกไปอยู่จริงๆครับเจโพธิ์ดำ
เบาได้ครับเจโพธิ์ดำ
เบาดีเลยครับเจโพดำนะครับแต่ว่ามันนิ่งเกินมันนิ่งหลายเด้ออาจารย์ถ้ามันกลับตัวรวยจังหน่อยนี่ถือว่าดีเลยละ ถ้ามันนิ่งหลายเดี๋ยวมันผิดท่าใดท่าหนึ่งมันจะเอาเลยนะมัน ลงแล้วเป็นแล้วครับของฝั่งซ้ายครับเวลา295วินาที
เก้า ฮะ ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ ฟังเมื่อกี้ไหม
จังหวะ
96 95
บ่ธรรมดาคือกันละครับเจโพดำบังเมื่อนะครับ
เอา power bank ให้ผมนะ
เอาดีแล้วละเจโพดำ
แบตสิเบิด
เปิดไปจะมาเลย
เป้าหมายแล้วออกจากมันมาเป้าหมายเนี่ยจะได้จะ400คุณเอาไปท่าน
แม่น
คือใครทำมาจนมันผิดอาทิตย์นี้เนาะ ฮะ
เบิ่งกันไปแล้วอยู่ทั้งฟ้านะครับช่วงนี้มันก็เบาดีอยู่ละหาต่อไปหามันเป็นจังไดจังหนึ่งมันไปก่อน
ยังเบาไม่อยู่นะครับ
มาหาช่องเขียวๆนะครับ เจโพดำย้อน
มันไปสุดง
หมุนช้าๆย้อนมาทางเขานี่ละ ราคาเรา24ปิดไป300โอ้อาจารย์เจนี่เตรียมตะไลไปละพักกู
จบ ไปกลับไปละ
ต่อพานบรรจุตะไลนะครับ
จบวันนี้จบละ
เอามานอน
วัน
เอากลับตั้งฐานรุ่นประชาครับหนุ่มราชภัฏ68
ดีเนาะเต็มเลย
73 BK บาดาล
873
86 ลุ้นรอไว้เลย
รุ่นไว้ครับหนุ่มราชภัฏครับผมไป68 73
บีเคบาดาลนี่86พี่น้องรุ่นทาไว้เลยเด้อ
ลำตัวดีนะ
200 ผ่านไปครับเจโพดาม
ยังซี่ระดับอยู่นะครับ
อะไรที่รุดออกจากเขียวครับมาหาขาวแจ้งแจ้งหน่อยเด้อช่องใหญ่นะมัน ของเจโพดำมันก็หมุนรวยๆครับกันถ้าแต้มน้ำเมามันก็อยู่มากขวาขวาขวามาเรื่อยครับ แต่ก็ขวาบ่เร็วดอกขวาช้า
อีกบ้างนึงก็ลุ้นไปทาครับขวัญใจหลวงพ่อ62 72ลุ้นไปทาพี่น้องลุ้นไปทาเลย
นะมาลุ้นไว้ครับขวัญใจหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังใน250ผ่านครับเจโพดาม
เบามาตลอดครับ
บาสองศาอีกแล้ว
แล้วว่าเรานอนเมื่อคืนแล้วว่าฝันว่าได้400จักที่ถึงบ่ถึงครับ บังไฟอีหลีก็ได้ แต่ว่าฝันเนี่ยฝันว่าได้400อยู่ปะนะ อันนี้เราหอยซีแล้วละ
ซี่แล้วครับ
280ผ่าน
โอ้โหองศาอีกหลาย
เจโพดำนะครับ เนี่ยปลาช่องเขียวๆที่มันเป็นหัวโตๆหลังน้ำแหลมออกมานะครับอะไรเนี่ยช่องนั้นครับมัน
หลายอีกหลาย
ลองเบิ้งอีกเช็คเบิ้งให้แล้วหางกับบ่แป้วบ่แม่งกับบ่กงบ่งอ300ผ่านครับเจโพดำ
โอ้โหสบาย
ให้อีก40วิผ่านเหรอครับ
ไปทานลุ้นไปทานครับบีเคบาดาล86ขวัญใจหลวงพ่อ62
อาจาร
72
ย์ปราการเนี่ยจะกินก็โตตายได้พอใช่
น้องเอิร์ธสู้ๆ 85
ไปโคกไปดีแล้วจังหากินน้ำแม่ลูกพี่ ก็ให้เรากินโลดพอเราละหนึ่งบ่เปลี่ยนให้เรากิน
ไม่ว่ามาได้ถึงตัวจักคนนึง
บางเด็กขึ้นสูงก็กรรมการว่าเบาดีแล้วกินน้ำแม่ลูกพี่มาสั่น
ต้องเปิดลำยังชาวอยู่หรอก
หลายตังค์แล้ว
พอราคา340พันแล้วครับเจโพดำเอา
เอ๊
ผ่านแล้วครับ
ป้าแบบพอเอ้ยสไลด์ปล่อยเลย
บ่ทันเลยโอ้สองตังค์บ่ทัน
นี่มาหาลองเขียวๆครับเจโพดำ
ยังอยู่สูงอยู่นะครับ
อานุราชพัฒน์ก็ให้เล็กราคาดีมากครับขวัญใจหลวงพ่อก่อนครับ
อาจจะเป็นบีเคบาดาลก็พอ
บีเคบาดาลก็ได้นะมาได้พร้อมมาครับ
ครับบีเคบาดาล 86บีเคบาดาล
ยังบ่ทันเป๊ะอยู่นะครับ
ราคา286ครับบีเคบาดาลครับ
มันราคาไม่ได้จุดเลย ราคาตัวลง
ราคาที่86บีเคบาดาล อ่ะขอทางจังหน่อยนะพีเคบาดาลพร้อมแล้วขอให้โชคดีครับพีเคบาดาลครับ1 2 3ปล่อยครับพีเคบาดาล ละละขึ้นเปลงแล้วครับของเจโพดำครับเวลา 400 วินาที
400 ครับ
โอ้สมกับรอบฝันได้อีหลีครับ
คุณครับอาจารย์เจครับ
มันมาจากได้400ก็ได้อีหลีครับเจโพดำหนึ่ง